จัดอันดับ youtuber ที่ชื่นชอบ มาเล่นกัน เอาระดับดีเลย แค่ชอบ ช่องต่อไป นี่มันช่องไอ้ส้มนี่หว่า ช่องของเพื่อนเรา อันนั้นพี่หนุ่มอินโดว่า อันนี้ช่องที่พี่แกชอบเล่น Friday Night Funkin' ต่อไปช่องคนเล่นเกม Minecraft ปัญญาอ่อน แล้วก็พี่หนุ่มเล่น Roblox นี่มันช่องอ่างเปาว่า เจอช่องโคตรเฮีย เอาไปอยู่ในแถบไร้สาระเลย อันนี้ช่องกำลังพัฒนา นี่มันโปรไฟล์หน้าพ่อ ผมลองจะใช้เสียงใหม่ภาค
อันนี้ช่องหน้าโปรไฟล์ Roblox ว่าเอาให้ดีเลย ไม่เจอนานเลยคุณเอนเดอร์ดากอนพูดเร็วหน่อย อันนี้รูปโปรไฟล์ชิคเก้นกัน โปรไฟล์ไก่เหมือนเดิม โปรไฟล์ไก่ล่องหน โปรไฟล์ไก่เยอะแยะทีวีแมน ไก่อะไรก็ไม่รู้ โปรไฟล์ไก่ในท้องมืด โปรไฟล์ไก่คูมิดแกน โปรไฟล์คนเมลอนแซนบ็อก โปรไฟล์โลโก้ชิคเก้นกันรูปธรรมดา โปรไฟล์ไก่ใส่แว่น แล้วก็อะไรเอาให้ดีชอบเลย โปรไฟล์ไก่อลังการ โปรไฟล์รูปที่ผมชอบ เกลือ พอใช้ได้นะกัน นี่เอาโปรไฟล์ไก่หยุดต้นมะพร้าว โปรไฟล์รูปนม รูปอีโมจิหรือนมสดเอาไว้เกลือ คนปลาเล็ดตายไม่เอาโคตรปัญญาอ่อนแฮ่อยู่ไหนวะ คนปลาเล็ดบวม อยู่ไหนวะ หาปลาเล็ดบวมอยู่นั่น เลื่อนต่อไป นี่ไงอยู่นี่ไร้สาระไปเลยปลาเล็ดบวม อ้าว แยกร่างกันเหรอ ลบเลย ต่อไปโปรไฟล์ไก่หน้าผาทะเลทราย โปรไฟล์อีโมจิต้องพูดเร็วเพราะว่าโปรไฟล์ไก่ โปรไฟล์ไก่ โปรไฟล์ไก่ต้องพูดเร็ว โปรไฟล์ไก่แตงโม โปรไฟล์ไก่ถ่ายในมือถือ โปรไฟล์ไก่แข่งรถ โปรไฟล์อเมริชันคนใช้บ่อย โปรไฟล์ไก่ก็กำลังย้ายอยู่ ไหนวะไม่ชอบไร้สาระเกลือ ใช้ไม้ภาคเป็นครั้งแรกเลย ทั้งยากลำบาก นี่แหละโปรไฟล์อเมริชันที่คนชอบใช้บ่อย พูดผิดเพราะว่ามันต้องพูดเร็วเพราะว่ามีเวลาจำกัด โปรไฟล์ไก่หน้าปกติ รอเลย เร็ว เร็ว คนทำคลิปอยู่เนี่ย เร็ว เร็ว โปรไฟล์คนทั่วไป โปรไฟล์ไก่ โปรไฟล์ cat โปรไฟล์อเมริชันมิสเซอร์เคิล ใช่หรือเปล่าวะ โปรไฟล์หมวก หมวกสีฟ้า หมวกพื้นหลังฟ้า หมวกดำ โปรไฟล์ช่องอะไรก็ไม่รู้ โปรไฟล์ช่องพี่เล่นเกม โปรไฟล์เคออส ผมลองจะแกล้งเคออส โดยการเสกรูปภาพมาเยอะๆ นี่ <laughs> เสกให้ว่า ทำบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ทั้ง5ทั้ง6เลยเหรอ ลองนับเองช่วยคอมเมนต์ เอาให้ดีเลยสมสารสมสาร เดี๋ยวเกิดประเด็นดราม่า โอ้โห เป็นการพากย์ที่โคตรตลกโคตรมัน พอใช้ได้เกลือ อะไรวะพอใช้ได้ เลื่อนขึ้นไปเลย เลื่อน เลื่อน ไปอยู่กับมิสเซอร์เคิลเลย เลื่อน เลื่อนแค่เก็บไว้ตรงนั้นและค่อยเลื่อนไปสูงสุด ไม่น่าเสียงมาเยอะเลย โอ้โห พากย์มา3 นาทีกว่าแล้วเนี่ย พากย์ต้องเร็วๆหน่อย เงียบ นี่คือแอปที่ผมมีสำหรับคลิปนี้ต้องขอ